สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์สงครามแหวน สมรภูมิต่างๆที่ไม่ได้ถูกเล่าในภาพยนตร์ ก็อย่างที่เห็นกันในภาพยนตร์นะครับ เช่นศึกเฮมดีฟ ศึกมินัสทิริส หรือศึกหน้าประตูดำ จริงๆแล้วในนิยายโดนโจมตีกันหลายแห่ง แต่เนื่องจากภาพยนตร์นั้นมีเวลาจำกัดเขาเลยเน้นเฉพาะที่หลักๆเท่านั้นนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับสมรภูมิศึกเมืองเดลนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นไล่เลี่ยกันกับสมรภูมิทุ่งเพเลโนครับ ก็เชิญชมรับฟังกันได้เลยครับ The Battle of Dale หรือศึกเดล คือศึกใหญ่ครั้งที่ 4 ระหว่างอาณาจักรเดลและพันธมิตรคนแคระจากเอเรบอร์และเทือกเขาเหล็กกับพวกอีสเตอร์ลิงแห่งรูนในหุบเขาเดลช่วงสงครามแหวนในปลายยุคที่ 3 และถือเป็นอีกศึกครั้งสำคัญที่ชี้ชะตาของสงครามแหวนในทางตอนเหนือ ซึ่งแรกเริ่มกองทัพอีสเตอร์ลิงนั้นได้ไล่ต้อนกองทัพคนแคระและมนุษย์แห่งเดลและทำการปิดล้อมพวกเขาไว้หลายวัน แต่ต่อมาสถานการณ์ก็พลิกผันครับ เริ่มต้นด้วยเหล่าคนแคระแห่งเอเรบอร์และมนุษย์แห่งเดลนั้นได้ปฏิเสธอำนาจและมิตรไมตรีที่เซารอนได้ส่งทูตมาเสนอให้เมื่อก่อนหน้านี้ เมื่อเซารอนได้ส่งกองทัพใหญ่โจมตีกอนดอร์เขาก็ได้ส่งกองทัพใหญ่อีกกองซึ่งเป็นพวกอีสเตอร์ลิงซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรมนุษย์ของเขาออกไปโจมตีอาณาจักรเดลเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพศัตรูทางเหนือและทางใต้มารวมกันได้ กองทัพได้เดินทัพข้ามแม่น้ำคาเนนในขณะที่มินัสทิริสกำลังถูกปิดล้อมอยู่ ซึ่งในครั้งนั้นกองทัพผสมระหว่างมนุษย์เดลภายใต้การนำของกษัตริย์แบรนลูกชายของเบนและเป็นหลานของบาร์ตนักแม่นธนูในเรื่อง The Hobbit ครับ และพวกคนแคระจากเขาลุนลี่และเทือกเขาเหล็กภายใต้การนำของกษัตริย์ดาอินที่2ไอรอนฟุตได้เผชิญหน้ากับกองทัพพวกอีสเตอร์ลิงในวันที่ 17 มีนาคมปี 3019 กองทัพของเซารอนนั้นมากมายกว่าหลายเท่านัก แต่ดูเหมือนว่าเหล่ากองทัพคนแคระและมนุษย์นั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครันและเหนือกว่า ซึ่งภายในหุบเขาโลนลี่ของพวกคนแคระนั้นเต็มไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ชั้นเยี่ยม อย่างไรก็ดี เมื่อการรบอย่างดุเดือดและหนักหน่วงล่วงเลยผ่านไป 3 วัน ในที่สุดกองทัพอีสเตอร์ลิงได้บีบกองทัพเหล่าเสรีชนให้ล่าถอยเข้าไปหลบภายในเขาโลนลี่ ซึ่งศัตรูได้ปิดล้อมพวกเขาไว้ที่นั่นกษัตริย์แบรนและกษัตริย์ดาอินที่สองออกมาต่อสู้อย่างสุดความสามารถอยู่หน้าประตู และในที่สุดกษัตริย์แบรนก็ได้สิ้นชีวิตลง กษัตริย์ดาอินจึงต่อสู้ยืนหยัดอยู่เคียงข้างร่างของกษัตริย์แบรนจนในที่สุดก็สิ้นชีพตามไป ในระหว่างนั้นเหล่ากองทัพเสรีชนมนุษย์และคนแคระที่เหลือก็พ่ายแพ้และล่าถอยเข้าไปหลบอยู่ภายใต้ขุนเขา ถึงแม้ในเวลานั้นพวกอีสเตอร์ลิงกำลังเป็นต่อ แต่ก็ยังไม่สามารถยึดเมืองและทลายประตูได้จึงได้ปิดล้อมเขาโลนลี่ไว้อีกหลายวัน จนกระทั่งเมื่อข่าวการพ่ายแพ้ของกองทัพเซารอนทางใต้แพร่สะพัดมาถึงที่นี่ จึงเป็นเหตุทำให้กองทัพเซารอนทางเหนือเสียขวัญกำลังใจ และสุดท้ายสถานการณ์ก็พลิกผัน ในที่สุดกองทัพเหล่าเสรีชนคนแคระและมนุษย์ที่หลบซ่อนอยู่ภายใต้ขุนเขาก็ได้ออกมาขับไล่กองทัพศัตรูภายใต้การนำของว่าที่กษัตริย์องค์ใหม่ทั้งสอง บาร์ที่สอง และโทรินที่สาม สโตนเฮม กษัตริย์ใต้ขุนเขา ได้ออกมาตีฝ่าวงล้อมข้าศึกและขับไล่กองทัพชาวอีสเตอร์ลิงทั้งหมดให้ออกไปจากเดลในวันที่ 27 มีนาคม ปี 3019 สมรภูมิครั้งนี้ถือเป็นศึกครั้งใหญ่ครั้งสำคัญในช่วงเวลาสงครามแหวน ซึ่งชี้ชะตามิดเดิลเอิร์ธ ซึ่งถ้าหากกองทัพเซารอนชนะพวกคนแคระกับมนุษย์ได้ก็จะทำให้กองทัพเซารอนแข็งแกร่งขึ้น และจะทำให้เหล่าเสรีชนแห่งมิดเดิลเอิร์ธต้องตกที่นั่งลำบากกว่านี้แน่นอนครับ ซึ่งแกนดาฟได้เคยเอ่ยถึงศึกครั้งนี้ไว้ว่า หากนึกถึงสมรภูมิทุ่งเพเลนอร์ก็จงอย่าลืมสมรภูมิเมืองเดลและความกล้าหาญของเหล่าผองชนแห่งดูริน คิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมา คมดาบอันทารุณ และเปลวไฟมังกรจะแผดเผาในเอเรียดอร์และค่ำคืนในริเวนเดล กอนดอร์อาจจะไร้ซึ่งราชินี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ
ศึกเดล
ก็เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาเล่าศึกต่อไปกันต่อนะครับ ก็ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ถ้าหากชอบ ฝากกด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดด้วย